เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย โอเคครับมาดู gameplay คิงเวล100กันดีกว่านะครับผม gameplay นี้เนี่ยก็เป็น gameplay ของ OP Reaper นะฮะทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามเขาได้เลยผมฝีมือการเล่นของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะอันนี้ก็เป็นเซตเหรียญของคิงของเขานะผมเหมือนจะใส่เป็นเซต2แจ็คก่อนแล้วก็1คิงนะออฟเหรียญเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคมันจะเป็นยังไงไปดูในเกมดีกว่านะผม let's go โอเคครับมาดูกันที่เกมแรกนะผมทีมคุณริปเปอร์เนี่ยมีเป็นนิกะนะผมคิดรอแล้วก็แคคเกอร์นะฮะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมีเป็น คิงเหมือนกันนะผมนิกะโซโลแล้วก็กราฟหนุ่มนั่นเองนะฮะ มาดูว่าวิธีการเล่นของเวล100เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะผมเริ่มเกมมาแล้วนะ map แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปล่อยมังกรกันมันแน่นอนนะ โอเคมาดูกันว่าทีมใครจะได้ธงกลางไปครอบครองนะผม ตอนนี้เหมือนจะไม่มีนะผมฝั่งนู้นปล่อยมังกรมาแล้วคุณริปเปอร์ไม่น้อยหน้าปล่อยคืนไปแต่ว่าเหมือนจะไม่โดนนะผมโอ้โหโดน slow ฟันมานะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ธงกลางไปเลยนะผม ริปเปอร์พุ่งไปฮะโดนกราฟไปกราฟเกือบตายนะผม skill หนึ่ง ลอสสวยครับผมแล้วก็ไล่ฟันกราฟ3ทีเดี้ยงฮะ ตอนนี้หลังติดไฟเรียบร้อยแล้วนะผม แล้วก็ปล่อยมังกรไปโดนด้วยนะผมโดน2ตัวเลยเหรอเมื่อกี้ ใช่ไหม โอ้โห โดนทั้งนิกาโซโลนะ หลังยังติดไฟอยู่เลยนะผมตอนนี้ สถานการณ์กำลังดีเลยฮะแล้วก็skill ไป นิกาปล่อยสายฟ้ามันก็ไม่เป็นไรนะผมหลังติดไฟอยู่แต่ว่าไฟหมดแล้วฮะ น่าจะต้อง perfect dodge ให้ได้ใหม่นะผม แต่ว่า skill มังกร cooldown เสร็จเรียบร้อยเอ้าไฟติดแล้วก็ skill ไปเลยขุนโดนด้วย ตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะผมนี่กะเดี้ยงเลยฮะ แล้วก็ skill หนึ่งไปแล้วโอ้ทีเดียวนะผมคิดรอไม่เหลือครับ แล้วก็ฟันคิงไปโอ้หลังติดไฟเหมือนกันยังไงดีโอ้ แต่ไฟของคุณริปเปอร์หมดไปแล้วนะผม ไล่ฟันกราฟต่อเลย dodge อย่างดีไม่ perfect dodge แต่ว่า skill มังกรมาแล้วฮะยังไงดีแล้วก็ skill หนึ่งไปก่อนเหมือนจะไม่โดนนะผม โอ้โดนโซโลปาดมาจังหวะนี้นิกะอยู่ตรงหน้าแล้วมังกรก็พร้อมยังไงดีจังหวะนี้มังกรไปเลยฮะ ไม่โดนเหรอน่าจะไม่โดนนะผม นิกะใกล้ตายเต็มทีแล้วแล้วก็ skill หนึ่งไปเลยจบๆเลยฮะเรียบร้อยนะผม perfect dodge สวยครับแล้วก็ฟันโซโลฟันธรรมดา หลังติดไฟเรียบร้อยฮะ โซโลก็ใกล้ตายเรียบร้อยแล้วนะผม ตอนนี้ฝั่งนู้นบุกธงกลางมาแล้ว โดนไปนิกะอีกแล้ว นิกะโดนมังกรกินไปอีกแล้ว perfect dodge สวยอีกแล้วครับหลังติดไฟอีกแล้วคราวนี้ โอ้โหแต่ก็ไม่รอดเงื้อมือโซโลอยู่ดีนะผม <laughs> โดนฟันรัวๆจะไปเหลืออะไรฮะกันแค่3ฮิตนะ โอเคตอนนี้ยังคุมธงได้อยู่ผม3-2ธงนะเวลาเหลือแค่20วิเท่านั้นนะผม ฝั่งนู้นก็ตายกันรัวๆเลยนะ คุณริปเปอร์เกิดมาแล้วแต้ม 6,000 นะตอนนี้ <laughs> เกือบ 7,000 แล้วนะผม ทีมคุณริปเปอร์คุมธงการได้อยู่หมัดเลยนะอีก10วิสุดท้ายฮะ7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยนะผมแต้ม 8,000 นะโอ้โห น่าจะได้ MVP แน่นอนนะผมคุณริปเปอร์ ฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย โอ้โหฆ่าไป7ตัวนะผมโอเค สุดยอดนะผมไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะฮะ มาดูเกมที่2ของทีมของคุณริปเปอร์มีเป็นนิกะ2ตัวแล้วก็คิดรอนะฝั่งนู้นมีเป็นคิงร่างแรกนิกะนะผมแล้วก็คิดรอแล้วก็อูตินะฮะ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผม เริ่มเกมมาแล้วนะ โอเคนิกะต้องดึงธงแรกแน่นอนอยู่แล้วผมแบบนี้มังกรมันอีกแล้วเหมือนเดิม คิงฝั่งนู้นดึงธงกลางไปแล้วนะผม ริปเปอร์เหมือนจะรอจังหวะใช้มังกรหรือเปล่าฮะแต่ว่าขอ skill หนึ่งไปก่อนนะผมแล้วก็มังกรแต่ว่าโดนขัดนะ อย่างดีที่มีนิกะมาช่วยแต่ว่าก็ยังได้ธงกลางอยู่ดีนะ ถือว่าได้อยู่นะผม เพื่อเราดึงธงที่4ไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าคุมธงกลางอยู่หมัดเลยฮะ เหมือนวิธีการเล่นของคิงของคุณริปเปอร์เนี่ยอาจจะต้องแบบรอจังหวะ skill มาก่อนนะฮะหาจังหวะดีๆแล้วค่อยเข้าจริงๆนะผมว่าคิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเปราะมากเลยนะฮะ หลังติดไฟแล้วผมแล้วก็ตอนนี้ skill หนึ่งไปนะผมเรียบร้อยแล้วคิงร่างแรก ล่ายังไม่ถอดหน้ากาก ดึงธงบีไปนะผม หลังติดไฟอยู่ฮะ น่าจะเหลืออีกสักทีสองทีหรือเปล่าจังหวะนี้ อาจจะรอใช้ skill มังกรแล้วก็ใช้ไปเลยผมทีเดียวเรียบร้อยนี่กะ <laughs> ไม่เหลือจริงๆเนี่ย ทีเดียวเท่านั้นนะผมโซโลปาดมาก็ไม่เป็นไรหลังติดไฟอยู่โซโล skill หนึ่งไปเหมือนจะไม่โดนนะแล้วก็โอ้โหโดนอุตินะผมเรียบร้อยเลย โอเคแต่ว่าทีมยังคุมธงอยู่นะผม คุณริปเปอร์รอเกิดเลยแต่โอ้โหฝั่งนู้นตายไปเยอะฮะแล้วก็ทีมเรานี่กะสามนะผม ถ้าฝั่งหนูไม่มีสายวิ่งดีๆเนี่ยก็ไม่น่าไหวหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามีคิดรอนะผมฝั่งนู้น มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ3-2ธงแล้วนะผม มีคิงมาจังหวะนี้คุณริปเปอร์มาคอยขัดก่อนเลย คิงกระเด็นไปครับ มี skill อยู่แล้วก็ skill หนึ่งไม่โดนนะ คิงดึงธงแล้วตีไป3ที4ที5ที เรียบร้อย ไม่น่ารอดไอ้ตัวนี้ เอาดอทหนีฮะก็ไม่รอดอยู่ดีไม่รอดอยู่ดี โอเคเหมือนฝั่งนู้นจะมาดึงธงกลางหรือเปล่าครับแล้วก็ skill มังกรไปไม่โดนนะผมนี่ค่ะ แต่ว่าโอ้โห มันจะโดน skill ของคิงนะ คิงไปดึงธงหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้คุณริปเปอร์มาแบบรอ หาจังหวะตรงธงกลางอยู่นะครับ หน้าบ้านเอาไม่อยู่นะเอายังไงดีจังหวะนี้ นะต้องคุมธงกลางไว้ก่อนแล้วนี่ไงคิงมันขึ้นมาให้เลยจังหวะนี้ยังไง skill หนึ่งไปเรียบร้อย <laughs> อีก30วิสุดท้ายครับหน้าบ้านน่าจะได้ธงนะแล้วก็นิกะอ๋อนิกะไม่เหลือครับ นิกะไม่เหลือแล้วก็โอ้โหสโลปาดมาก็ไม่เท่าไหร่นะ ฝั่งนู้นจะได้ธงหรือเปล่านะผมฟันทีเดียวพอนะ นิกะฝั่งนู้นก็ตายเป็นที่เรียบร้อยผมโดน skill นิกะฝั่งเราไปฮะอีก9 8 7 6 5 4 skill หนึ่งไปไม่โดนใครแต่ว่า2 1 0เรียบร้อยนะผมแต้ม 7,700 นะฮะ โอ้โห ได้ MVP หรือเปล่านะผมตอนนี้สุดยอดครับ โอ้โห โอเคครับ gameplay ของ King เวล100เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมอย่าลืมไปติดตามคุณริปเปอร์ด้วยนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม